เก๋งทรงสี่ประตูใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ อยากออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำและวันนี้เนเน่มีโปรมาให้ค่ะ จอง หนึ่งร้อย ได้รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาท ใครอยากได้ให้รีบเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้เนเน่อยู่กับ TOYATA YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเนเน่ให้ดูสีรถให้ดูความสวยของรถคันนี้เลยนะ คันนี้นะคะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูจากด้านหน้าก่อนเลยว่าคันนี้นะคะ สวยยังไงบ้างหนึ่งแหละได้สีเป็นสีขาวสีที่ถ้าสั่งหรือว่าถ้าซื้อนะ ต้องเพิ่มเงินแต่วันนี้ไม่เพิ่มค่ะ ได้ราคาดีได้ส่วนลดด้วยนะ กระจังหน้านะคะเป็นสีนี่ ขาวดำนะคะ ดันโลโก้นะคะที่เป็นโครเมียมขึ้นมานะคะ ตาไฟใสๆสวยๆเลยค่ะ หลอดไฟแบบฮาโลเจนนะคะ โคมไฟแบบ multi-reflector ลูกค้า และด้านล่างค่ะ สเกิร์ตมีมาให้อย่างที่เนเน่บอกและคันนี้นะคะ ได้เป็นชุดแต่งหรือว่าสเกิร์ตเนี่ยของ Forteza เลยนะคะ ก็คือชุดแต่งของ Toyota นะคะ ส่งตรงมาจากโรงงานเลย และมาดูที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะ ล้อเป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาให้นะคะ จาก Toyota ยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวจะให้ชมว่ารถเข้าใหม่เนี่ยสวยยังไง กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถคิ้วมีมาให้ให้ดูความสวยนะคะ รอบคันเลย เออ นี่นะคะ ด้านหลังนะลูกค้าอุ้ยด้านหลังสวยมาก นี่ Yaris ATIV นะคะ แล้วดูตาไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี นะมีมาครบ มันจึ้งนะ มันสวยมากๆนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สเกิร์ตด้านหลัง Forteza นะคะ สวยมาก สวยมาก อันนี้นะ เจ้าของมือเดียวนะคะ เอามาขายที่เต็นท์นะ ใครอยากได้ให้รีบมาเลย ใครอยากได้ให้รีบมาละ เพราะว่าคันนี้ชุดแต่งครบครบแบบนี้ ชุดแต่งเดิมจากโรงงานของแท้จากโรงงานแบบนี้ มีคันเดียวนะจ๊ะ เออ นี่ค่ะ โห แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากนะจ๊ะ ให้เห็นด้านในเลยค่ะ ด้านในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ลูกค้านี่ ด้านในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ และเน่ๆจะบอกว่าคันนี้นะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะจ๊ะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย พวงมาลัย power และ multifunction นะคะ คันนี้ไม่ได้มาพร้อมกับระบบ push start นะคะ ยังเป็นกุญแจอยู่นะ อ่ะ สวยๆ รอบคันอยากรู้ราคา อดใจไว้ก่อน อดใจไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูห้องเครื่องก่อน เออ นี่ คันนี้นะคะ สตาร์ทเครื่องไว้ แต่ก็เสียงเงียบนะ เสียงเงียบนะคะ อยู่ใกล้ขนาดนี้เสียงยังเงียบอยู่นะ คันนี้นะคะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอค่ะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนตัวกรองอากาศให้นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ แบตเตอรี่ดูแลให้ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยสบายใจแน่นอน และหลายๆ คนกังวลว่าเนเน่มาทำส่วนรถแบบนี้ รถมีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มาหรือเปล่า เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ให้เห็นแบบนี้เลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดด้วยนะคะ ร่องรอยการใช้งานพวกนี้นะคะ ก็ให้เห็นแบบนี้เลย ใครรับได้เอาไปเลยนะคะ ใครรับได้เอาไปเลย และที่สำคัญเนเน่มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ ถ้ามีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะคะ ลูกค้าจ๋าเอามาคืนที่ที่ร้านได้เลยนะคะ ยินดีซื้อคืนนะ และเนเน่จะบอกว่ามีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลลูกค้าเลยนะ วันนี้มาเข้าโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ จอง หนึ่งร้อย ได้รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น สำหรับ TOYATA YARIS ATIV รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เดิมราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เนเน่ลดราคาให้เลยลูกค้า เอาไปเลยสำหรับลูกค้าที่จองมา หนึ่งร้อย ก่อนสิ้นเดือนนี้ค่ะ เอาคันนี้ไปแค่ สี่แสนห้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่โอนจองก่อนสิ้นเดือนนะ และเป็นลูกค้านะคะที่มีประวัติการผ่อนผ่อนดีผ่อนตรงเกิน หนึ่ง ปี หรือมีบัตรข้าราชการบัตรพนักงานนะคะ หรือจะเป็นบัตรเกษตรกรก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆเกษตรกรที่อยากซื้อรถให้ลูกๆหลานๆนะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ นึกถึงบ้าน เฮ้ย นึกถึงรถบ้าน รถมือสอง รถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย